อนาคตจะเป็นเศรษฐีได้ เริ่มต้นจากการถือครองที่ดิน ทำเลดี ทำเลทอง อย่างเช่นแปลงนี้ ที่ดินติดถนน สาม ด้าน ไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว สูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อย เมตร หายห่วงเรื่องน้ำท่วมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมที่ดินสูงจากระดับน้ำทะเลตั้ง สี่ร้อย เมตร ว้าว นอกจากสูงจากระดับน้ำทะเลแล้วก็กันน้ำท่วม หายห่วงเรื่องน้ำท่วมแล้ว แปลงนี้พิเศษมากๆ ติดถนนสาธารณะถึง สาม ด้าน ยัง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 ไม่พอกล้องมาใกล้ๆก่อน จะกระซิบเบาๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่บนเนิน สวยที่สุดในย่านนี้ สวยที่สุดในโครงการนี้เลย ไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว ประปาเข้าถึงแล้วนะคะ ที่นี่คือตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชนั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้รูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ หันได้ถึง สาม ทิศ สาม ทางเลย เพราะฉะนั้นใครที่ได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่ดินแปลงนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าโชคดีมากๆ วันนี้คุณซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้นะคะ เราจะซื้อไว้เพื่อจะทำอะไรก็ได้ได้หมดเลย จะซื้อไว้เพื่อจะสร้างบ้านอยู่อาศัยเอง จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศ จะซื้อไว้เพื่อหนีน้ำท่วม จะซื้อไว้เพื่อจะทำรีสอร์ทที่พักตากอากาศส่วนตัว บ้านสวน หรือแม้กระทั่งจะทำเป็นพูลวิลล่าสร้างบ้านขายคือเหมาะหมดเลย เพราะว่าหนึ่งเลยทำเลดีติดถนนสามด้านเนี่ย เราสามารถแบ่งแปลงได้ถึงสี่แปลง เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักธุรกิจหรือว่านักอสังหาหรือพัฒนาก็แล้วแต่สามารถแบ่งแปลงสี่ล็อกนะคะ แปลงละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย แล้วเราก็สร้างบ้านขาย อันนี้คือธุรกิจนะ ทำได้ หรือว่าเราจะซื้อไว้นะคะ แปลงใหญ่เกินไปอาจจะไม่อยากได้ อยากได้แปลงเล็กกว่านี้ ก็หาเพื่อนร่วมกันนะคะ แชร์กันสักประมาณแบ่งได้ถึงสี่แปลงอะ อย่างที่โอบอก ถ้าสี่แปลงก็คือทุกคนก็หาเพื่อนมาสี่แปลงหารสี่เลยในราคานี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่อาศัยได้ดีมากๆเลยนะคะ ซื้อไว้อยู่เองก็ได้ ซื้อไว้ทำพูลวิลล่าให้เช่า รีสอร์ทให้เช่า ทำเป็นบ้านเช่าบ้านพักตากอากาศคือได้หมดเลยนะคะ ซื้อไว้เพื่อการค้าเก็งกำไรคือเหมาะมากๆ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ไม่เยอะนะทุกคน หนึ่งไร่กับสามสิบหกตารางวา ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการดูรูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะหนึ่งไร่กับ สามสิบแปด ตารางวาเนี่ยคือว่าเป็นที่ดินที่ติดถนนถึง สาม ด้านนะคะ ติดถนน สาม ด้านอย่างที่บอกคือเราสามารถแบ่งได้ถึง สี่ แปลง ซอยได้เลยตามสะดวกสบายของเราเลย แปลงนี้เจ้าของขายเพียงในราคาไร่ละ ทุกคนฟังแล้วจะตกใจนะเขาใหญ่มีราคาแบบนี้ด้วยเหรอ ราคาเพียงไร่ละ สองล้านห้าแสนบาท เจ้าของขายขาดทุน ยอมขาดทุนนะคะ เพื่อต้องการขายไวขายเร็วขายแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลย ในราคานี้ถ้าเราหารเฉลี่ยออกมาแล้วตกตารางวาละเพียงแค่ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเอง แล้วทุกคนดูสิไฟฟ้าประปาทุกอย่างพร้อมมีเพื่อนบ้านล้อมรอบ วิวเขา สามร้อยหกสิบ องศาห่างจากไมโอโซนเพียงแค่ แปดจุดหก กิโลเมตรเอง ห่างจากตัวอำเภอปากช่องนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนานา โรงพยาบาลกรุงเทพ หรือว่าจะเป็นโลตัสห่างกันประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลเมตร และบริเวณใกล้ๆตรงนี้นะคะ ห่างจากที่ทำการผู้ใหญ่บ้านแค่ ห้าร้อย เมตร ใกล้วัดนะคะ ห่างจากวัดก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่ง กิโลนะคะ วัด วัดอะไรไม่รู้อะอยู่แถวนี้แล้วกันนะคะ เนี่ยถนนในโครงการกว้างถึง แปด เมตรทุกคน อย่าบอกว่าขับรถกระบะเข้าได้ไหมคะคุณโอ อย่าว่ากระบะเลยค่ะ หกล้อก็เข้าได้ ก็อย่าว่าหกล้อเลย สิบล้อก็เข้าได้ รถพ่วงก็เข้าได้ ถนนในโครงการกว้างขวางมากๆ สะดวกสบายในการขับขี่เข้าออก เพราะฉะนั้นใครที่พบเจอเนี่ยรีบมาซื้อเลย แปลงนี้ราคาไร่ละ สองล้านห้าแสนบาท ตารางวาละ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท เหมายกแปลงก็คือจะเป็นเงินนะคะ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทอีก ถูกไหมคะทุกคน ถ้าถูกเนี่ยตบมือให้หน่อยค่ะ ราคานี้นะคะทุกคนเจ้าของรวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ ลักษณะที่ดินตอนนี้ทุกคนถ้าใครมาเห็นนะจะว้าวแล้วก็จะรีบจองรีบมัดจำอย่างแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนดูจากตรงนี้ นี่ มีต้นไม้ปลูกอยู่บ้างแล้วนะคะ ใครที่มาซื้ออยู่ตรงนี้ทุกคนแบบว่าได้ร่มเงาแล้วแหละอันดับหนึ่ง อันดับสองคือได้ผลผลิตได้กินเลย ทันทีเลย มะม่วงเต็มต้นเลยนะคะ และที่ดินของเราเป็นที่ดินที่อยู่ใจกลางหมู่บ้านที่อยู่บนเนินสวยงามมากๆ มีร่องน้ำร่องระบายน้ำรอบที่ดินของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือช่องทางระบายน้ำอะไรทุกอย่างคือสะดวกสบายอะอะสะดวกสบายมากๆเลย ในราคานี้หายากนะทุกคน สนใจรีบๆมาจับมาจองได้เลยห่างจากถนนหมายเลขนะคะ จากตรงนี้ไปประมาณ สาม กิโล คือห่างถนนหมายเลข สองสามหนึ่งหนึ่ง ประมาณ สาม กิโล หรือว่าห่างจากถนนหมายเลข สองสองสามห้า เพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเองนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ยคืออยู่แค่ใกล้ๆตรงนี้ทุกคน เอาจริงๆเนี่ยมองไปเนี่ยเหมือนประมาณ ร้อย เมตรเองนะคะ สนใจรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยที่ดินพร้อมอยู่ ที่ดินพร้อมลงสิ่งปลูกสร้าง ที่ดินพร้อมลงทุนทันทีเลย อย่างที่บอกอะเราซื้อไว้แล้วอยู่อาศัยเองส่วนหนึ่งก็ได้นะ ทำการแบ่งขายแปลงเล็กแปลงน้อยนะคะ ตัดส่วนนู้นส่วนนี้ออกได้ง่ายมากๆ เพราะว่าติดถนนถึง สาม ด้านนะคะ นู่นนะคะ เพื่อนบ้านล้อมไปหมดเลย นะคะ อยู่ตรงนี้มีความสุขแล้วก็ที่สำคัญคือสุขภาพจิตเราจะดีมากๆเลย ใครที่มีเงินมีทองเก็บอยู่ในบัญชีนิ่งๆนะลองมาลงทุนกับแปลงนี้ดูนะคะ ทุกคน ถือว่าถ้าจะลงทุนก็ไม่ผิดหวังเลยนะทุกคน เนี่ยค่ะโอจะให้ทุกคนดูนะ ติดถนนอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้โอเดินออกมาจากด้านข้างข้างนู้นเนาะ แล้วก็เดินลัดมาทางด้านหน้า ตรงไปยังมีเพื่อนบ้านอีกเยอะนะคะ แล้วก็ติดถนนด้านนี้ด้วย นู่นแหละค่ะ ตรงไปมีเพื่อนบ้านเยอะมากๆเลย ของเราอยู่ต้นทางด้วยขายราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลย ที่ดินแถวนี้นะคะเขาขายกันร้อยตารางวา มีบ้านหลังเล็กหลังน้อยเนี่ย สามล้านสี่ล้านห้าล้านนะคะ แต่ตรงนี้ทุกคนหนึ่งไร่กับสามสิบแปดตารางวา ราคาเหมายกแปลง สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเองไปเดี๋ยวพาทุกคนนะคะ ไปชมลักษณะโดยรวมของพื้นที่ตรงนี้ก่อนว่า มีอะไรตรงไหนบ้างนะคะ ที่แน่ๆคือมีต้นนงต้นไม้ปลูกอยู่แล้วที่ดินไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลตั้งสี่สิบเมตรนะคะ น่าสนใจมากๆเลยมาลองมาดูก่อนเร็วรีบมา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  ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกคนนะคะ ชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นคือพาชมจากถนนด้านข้างแปลงก่อน โครงการนี้หรือว่าที่ดินแปลงนี้สวย เวอร์เลย เพราะว่าติดถนนถึงสามด้านนะคะ เราสามารถจะหันบ้านได้สามทิศเลย ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ได้หมดเลยนะจ๊ะทุกคน อ่ะ ที่แน่ๆคือภายในโครงการถนนกว้างถึงแปดเมตรนะคะ ตรงนี้โอจะเรียกว่าโครงการอาจจะดูยิ่งใหญ่ไปเนาะ เอาเป็นว่าที่ดินของเราไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะเนื้อที่หนึ่งไร่กับสามสิบแปดตารางวาเอง อยู่บนเนินสวยสง่าเด่นแบบ ยายแป้นเลยนะคะนี่ มีต้นไม้ใหญ่ปลูกอยู่บ้างแล้วนะคะ จะมีต้นสะเดา มีต้นไม้ป่า แต่ที่แน่ๆคือซื้อวันนี้ได้กินผลผลิตทันทีเลยนะคะ นั่นก็คือ คือ มะม่วงค่ะทุกคน มีมะม่วงอยู่นะคะ ที่ปลูกอยู่ตรงนี้ประมาณสามต้น ติดถนนสามด้าน ด้านนี้นะคะ ความลึกเข้าไปด้านในเนี่ยประมาณสี่สิบห้าเมตร ที่ดินของเราอยู่บนเนินสูงกว่าเพื่อนบ้านภายในโครงการนี้เลยทุกคน อ่า นี่คือจะเป็นถนนหลักนะคะ ที่โอเดินมาเมื่อสักครู่เนาะ ถนนหลักนะคะ ด้านหน้าซอยเลยตรงนี้จะติดถนนอยู่ประมาณสี่สิบเมตร รูปแปลงสวยมากเนื้อที่แค่หนึ่งไร่กับสามสิบแปดตารางวา ไม่คิดไม่ฝันว่าจะสวยขนาดนี้และสิ่งสำคัญคือเจ้าของขายถูกเวอร์มากๆเลยนะ ราคาเพียงแค่ตารางวาละ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าเหมายกแปลงนะคะ ก็จะเป็นเงิน สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเอง หรือว่าไร่ละ สองล้านห้าแสนบาทนะคะ ราคาไร่ละ สองล้านห้าแสนบาท ที่ เขาใหญ่ค่อนข้างจะหายากมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเราพบเราเจอเราเห็นแล้วนะคะ รีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ที่ดินสวยๆภายในโครงการตอนนี้ มีเพียงแปลงเดียวเท่านั้นนะคะ เจ้าของต้องการขายแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลคลองม่วง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าโคราชนั่นเองนะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลย ห่างจากที่ทำการกำนันนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะล้อมรอบเต็มไปหมดเลย ดังนั้นใครที่สนใจอ่ะต้องรีบๆเลยนะ ที่ดินราคาถูกๆ แล้วก็ทำเลดีๆตรงนี้หายากมากๆเลยนะคะ นอกจากเราซื้อไว้อยู่อาศัยเอง เราก็ยังสามารถจะทำเป็นพูลวิลล่า รีสอร์ท ที่พักอาศัยที่พักตากอากาศ แม้กระทั่งซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรก็เหมาะมากๆเลย ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวมากมายหลายแห่งนะคะ อย่างเช่นไมโอโซนห่างจากตรงนี้ประมาณ แปด กิโลเมตรเอง แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ อยู่เขาใหญ่ นอกจากอยู่ในพื้นที่ที่สูง จากระดับน้ำทะเลถึง สี่ร้อย เมตร เพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลยนะ เรื่องของน้ำท่วม และเรายังมองเห็นวิวเขาได้แบบพาโนรามาหรือว่า สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะนี่ ใครอยู่ตรงนี้บอกได้เลยว่ามีสุขภาพจิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจรีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยนะ ยังมีต้นมงต้นไม้นะคะนี่โขดหิน จริงๆแล้วนะคะ เจ้าของเองตรงนี้ซื้อไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าซื้อไว้เพื่อจะทำเป็นที่พักอาศัย แต่ว่าณตอนนี้คือไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจนะคะ ขายดีกว่า อย่างอันนี้คือจะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนอยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงนี้ก็ติดถนนเหมือนกัน นี่ก็ถนนสาธารณะในโครงการนะคะ ความลึกจากตรงเสานี้นะคะ ไปนู่นเลยประมาณ สามสิบห้า เมตร เท่ากับว่าที่ดินของเราติดถนนถึงสามด้าน มีด้านนี้แล้วก็ด้านนี้แล้วก็นู่นนะคะที่โอพามาดู ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนหลวงถนนลาดยางเนี่ยเข้ามานิดเดียวเองนะคะนี่ ทางเข้านะคะ วัดก็จะห่างจากเราประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ทุกคน นี่เลย นี่คือบรรยากาศและที่ดินฝั่งตรงข้ามของเรานะคะ น่าจะเป็นไร่เป็นที่ไร่นะคะ อาจจะเป็นข้าวโพด อาจจะเป็น มันสำปะหลัง เพราะว่าแถวนี้เขาจะปลูกกันประมาณนี้นะคะ จะเป็นพืชต่างๆที่หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆตามฤดูกาลนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ของเราถือว่าเป็นที่ดินที่สวย แล้วก็บรรยากาศดีไม่ ไม่บังวิวนะคะนี่ สนใจรีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของเลยนะคะ ทุกคน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนหมายเลข สองสองสามห้า เพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง รูปแปลงสวยมากๆเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคนค่ะการพาชมนะคะที่ดินก็ประมาณตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะอันนี้คือพาชมประมาณตามนี้คือตามถนนนะคะนี่ก็จะเป็นวิวเดี๋ยวจะไปยืนตรงกลางที่ดินเลยนะเพื่อจะแพลนให้ทุกคนนะคะเห็นสภาพบรรยากาศของพื้นที่ตรงนี้แบบสามร้อยหกสิบองศานะคะจะมองเห็นเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังรอบๆทั้งหมดเลยไปกันค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ ตรงกลางที่ดินเลยนะให้ทุกคนเห็นสภาพบรรยากาศรอบๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านต้นไม้ในพื้นที่ของเรารวมถึงวิวนะคะ นี่เลย ที่ดินแปลงนี้นะคะทุกคน เนื้อที่หนึ่งไร่กับสามสิบแปดตารางวา ราคาเพียงแค่ตารางวาละ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะนี่ นี่คือเพื่อนบ้านนะคะของเราติดถนนถึงสามด้าน มีด้านนี้นะคะที่เป็นทรงไทย สองหลัง หน้ากว้างติดถนนด้านนี้ประมาณสามสิบห้าเมตรนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือด้านหน้าที่โอพาชมไปเมื่อกี้คือสี่สิบเมตรนะคะนี่ แล้วก็ด้านนู้นนะคะ ด้านฝั่งนู้นที่มีบ้านพักอยู่ สามสี่ หลังตรงนี้ก็จะหน้ากว้างติดถนนอยู่ประมาณ สี่สิบห้า เมตรรวมแล้วพื้นที่ตรงนี้นะคะเราจะได้เนื้อที่หนึ่งไร่กับสามสิบแปดตารางวาราคาตารางวาละ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาทเหมายกแปลงตรงนี้นะคะจากราคาไร่ละ สองล้านห้าแสนบาท เนื้อที่เกินไร่เนาะก็จะเป็นเงิน สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ตรงนี้จะเป็นวัดนะคะแต่ว่าวัดก็อยู่ห่างจากเราอยู่นะคะทุกคน นี่เลยวิวเขาแบบสามร้อยหกสิบองศาพาโนรามาเลยยิ่งเราสร้างบ้านสูงเท่าไหร่นะคะยิ่งทำให้ ที่ดินของเราเนี่ยบรรยากาศแบบน่าอยู่มากๆเลยสังเกตเสาไฟสายไฟนะคะน้ำประปาในโครงการทุกอย่างนะคะมีความเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้เลยท่านใดสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะตรงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่มีอนาคตเลยซื้อไว้เหอะไม่ผิดหวังนะคะที่ดินแปลงนี้เอาเป็นว่าเราหันหน้าไปทาง ตรงนี้นะคะ ทางนี้คือประมาณทิศใต้เนาะพื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะประมาณสี่ร้อยเมตรถือว่าสูงมากๆเลยและอีกอย่างหนึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่แบบว่ามีความโดดเด่นเป็นจุดเด่นอยู่กลางหมู่บ้านกลางชุมชนเลยซึ่งอยู่บนเนินสูงกว่าเพื่อนบ้าน ทุกๆหลังในภายในโครงการนี้เลยนะคะเดินทางเข้าออกตรงนี้นะคะทุกคนสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะสถานที่ใกล้เคียงที่ล้อมรอบนะคะไมโอโซนห่างจากตรงนี้ประมาณ แปดจุดหก กิโลเมตรนะคะ นี่เลยหรือว่าปั๊มน้ำมันนะคะห่างจากตรงนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ นี่เลย อ่า สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะ ตรงนี้ใกล้โรงเรียนใกล้อบตใกล้สถานีอนามัย ใกล้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ นี่คือออกมายืนอยู่ตรงกลางให้ทุกคนเห็นเป็นสภาพบรรยากาศแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยที่เรายืนอยู่ณจุดที่สูงที่สุดน้ำประปาพร้อมประปาน้ำประปาพร้อมไฟฟ้าพร้อม ราคานี้ถือว่าหายากมากๆเลยนะคะ ทุกคน มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะคะสำคัญคือมีเพื่อนบ้านที่น่ารักมากๆเลย จากตรงนี้นะคะ เราจะไปตัวอำเภอปากช่องนะ ก็จะห่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลเมตรนะคะ โรงพยาบาลปากช่องนานาหรือกรุงเทพ ห่างจากตรงนี้ประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองสำหรับการพาชมในวันนี้ก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ ทุกคนโดยเรื่องของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่ผมพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจและอยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ